โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอชมส่งผลงานนะครับ ให้ดูกันเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งชิ้นหนึ่งรายการหนึ่งรุ่นนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นปี๊บอลูมิเนียม Panther Moto ครับความจุ ยี่สิบห้า ลิตรครับเพื่อนๆครับอ่าตอบคำถามสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายเมืองไม่ชอบความใหญ่ ไม่ชอบปี๊บเกะกะนะครับ อยากได้ปี๊บแบบกระทัดรัดกระทัดรัดแบบนี้เลยนั่นเองนะครับอ่าเราวางให้ดูกันเลยนะครับว่ามันเมื่อมันอยู่กับ Forza สามห้าศูนย์ แล้วหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับ ยี่สิบห้า ลิตรใส่อะไรได้บ้าง มาดูกันครับปั๊บนะครับฟึบอ่า Panther Moto นะครับจะเป็นปี๊บอลูมิเนียมที่มาพร้อมกับ inner แบบนี้ให้เลยนะครับทั้งบนและทั้งล่างนะครับขนาดความจุ ยี่สิบห้า ลิตรสามารถใส่หมวกอ่าใส่หมวกกันน็อกไม่ได้นะครับใส่หมวกกันน็อกไม่ได้เลยนะฮะเพราะเป็นทรงแบนนะครับแต่สามารถที่จะใส่โน้ตบุ๊ก สิบสี่ นิ้วนะครับหรือ สิบห้า นิ้วก็น่าจะได้นะครับแบบนี้เลยนี่ฮะเพื่อนครับอ่าโน้ตบุ๊กของผมตัวนี้เป็น สิบสี่ นิ้วนะนะครับฟับนะครับมิติของเขานี่ครับไม่เกินแฮนด์แน่นอนนี่ครับอ่าดูจากทรงนี้ปึ๊บนี่ครับก็ได้ความกระทัดรัดคล่องตัวนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบความใหญ่โตและก็ไม่ชอบปี๊บอลูมิเนียมที่มีขนาดความใหญ่แต่ก็ไม่อยากได้อ่ากล่องพลาสติกครับเพื่อนครับอ่าถือเป็นทางเลือกอีกหนึ่งตัวเลยทีเดียวที่มองข้ามไม่ได้นะครับตัวนี้มีประกันระบบล็อกให้ สาม ปีนะครับเป็นมาตรฐานของ Panther Moto เขาเลยนะครับโอเคสนนราคาปี๊บพร้อมกับตัวถาดล็อกนะครับเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมครับเพื่อนครับโอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสอบถามเข้ามาได้และก็ขอบคุณขอบคุณที่ติดตามชมนะครับเดี๋ยวมีอะไรเราจะอัปเดตกันอีกทีวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับ